สวัสดีครับ พบเจอกับผมนะครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ อีกองค์หนึ่งเอามาให้ชม นะครับ ก็ ผมชอบเล่นนะเนาะนะครับพระสมเด็จพระเก่า นะครับ พระกุ นะครับ ชอบเล่น ชอบ เป็นคนชอบทางเนี้ยนะครับ ก็เลยส่วนใหญ่ก็จะมีแต่พระอย่างเงี้ยซะเยอะ นะครับ องค์นี้ก็พิมพ์เขาก็สวยดีนะ ครับ พิมพ์พระ นะครับ อะไรก็สวยดีเนี่ย ต้นหนงต้นหนอนนะครับ ต้นหนอนอะไรก็สวยดีนะพิมพ์พระเนี่ย อันนี้พิมพ์เจดีนะครับ อย่างนี้พิมพ์เจดี นะครับเนี่ยฮะเป็นสามเหลี่ยมขึ้นไปเลย พิมพ์เจดี นะครับ อย่างนี้ก็ตีลงทางโซนบางขุนพรหมเนาะ นะครับ พิมพ์เข้าไปทางพิมพ์บางขุนพรหม นะครับ พิมพ์เข้าไปทางนั้นองค์นี้ข้างหลังปั๊มหมึกนะครับ ข้างหลังปั๊มหมึกแหละ นะครับ ก็ หนีไม่ออกอย่างนี้ต้องตีบางขุนพรหมที่เดียวเลย นะครับ แล้วก็พิมพ์เขาก็ฟ้องทางนั้นอยู่แล้วนะครับ ก็ดูพิมพ์ดูเนื้อดูธรรมชาติ นะครับ ดูพิมพ์ดูเนื้อดูธรรมชาติ พระ นะครับ นี่ก็สวยอยู่นะนี่ก็สวยอยู่ เห็นไหมครับ อ่ะ ได้ประขุมพรมนะครับ พิมพ์เจดี นะครับ มาถ่ายให้ชมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง นะครับ สนใจพระรายการไหนนะครับ ผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ทุกคลิปไปแหละนะครับโทรมาสอบถามได้ นะครับ เบอร์โทรตามนั้นแหละนะครับ อ่ะโอเค นะครับ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้คลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ